กดผิดให้หน่อยจ้า พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมาอยากคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมาอยากคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะพักพักพักเธอคนกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งชักชักชักจะอย่าเพิ่งไปชักก่อนแล้วรีบไปอัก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 ใช่ไหมเราจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธเลยรีบชุดกันไว้ก่อนเห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนแต่ใส่เสื้อซ้ำซ้อนจนจะเห็นน้ำยันยันแต่มึงคนกลับไปซักก่อนใส่เสื้อไปร้อนแต่นัดผู้ชายที่บอนฉันแต่งหน้าสะออนอันอีกสักพักก็ร้อนจอนและเอล my god นี่ฉันนี่หรือไรโนวิ่งโลหาพวกผู้ชาย I said oh my god แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขายนะตายแล้วหายเหรอเลิกแล้วควรหยุดหาหรือว่าเอาเวลาไปจ่อยหมอนะว้ายไม่ได้เหรองั้นพวกเราควรหยุดจักแล้วก็กลับไปพักก่อนนะพูดไม่ลืมไม่ลืมไม่ไม่แค่ลืมมึงพูดอะไรพูดแล้วชิบหายมันเลยไปตามมันก็ไม่แค่เล่นทิกิดา